สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นคาบวิชาภาษาจีน เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะมาขึ้นบทที่สอง อ่านักเรียนสามารถเปิดในหนังสือดูตามไปได้เลยนะคะ บทที่สองในหน้าที่สิบ ในหนังสือแบบเรียนนะคะ บทนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อันแรก คำว่าหมีแพนด้าในภาษาจีนเนี่ยเราจะอ่านว่า ฉงเมา ฉงเมา คำว่าเมาเราเคยเรียนตอนป หนึ่งจำได้ไหมคะ เมาแปลว่า แมว แต่ถ้าฉงเมาจะกลายเป็นหมีแพนด้า อ่ะเรามาดูประโยคแรก นักเรียนสามารถฝึกอ่านตามเราซื้อได้เลยนะคะ熊猫真可爱熊猫真可爱หมีแพนด้าน่ารักจริงๆ ต่อไปประโยคด้านล่างนะคะ ประโยคที่สองเฉอเหอหลาง真可怕เฉอเหอหลาง真可怕เฉอก็คืองู เหอแปลว่ากับ หลางหมาป่า งูกับหมาป่าเจิ้นเขอผ้า น่ากลัวจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนคำศัพท์อยู่ในหน้าถัดไปนะคะ อ่ะเรามาดูในหน้าที่สิบสอง เราจะได้เรียนคำศัพท์ทั้งหมดหกตัว อ่ะนักเรียนออกเสียงตามนะคะ ข้อที่หนึ่ง
大象。
大象。
อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ
大象。
大象。
ต่อไปข้อที่สอง
蛇。
蛇。
อ่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ
蛇。
蛇。
ต่อไปคำที่สาม
熊猫。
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 คำที่สี่
斑马。
斑马。
อีกหนึ่งรอบนะคะ
斑马。
斑马。
คำที่ห้า
松鼠。
松鼠。
อีกหนึ่งรอบค่ะ
松鼠。
松鼠。
คำสุดท้าย
狼。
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 อ่ะ เรามาดูกัน อันแรก อันที่หนึ่ง อ่านว่า ต้าเซี่ยง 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 แปลว่าช้าง ต้าเซี่ยง ช้าง ต่อมา คำที่สอง อ่านว่า เฉอ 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 แปลว่า งู เฉอ งู คำที่สามนะคะ ฉงเมา ฉงเมา แปลว่า หมีแพนด้า ฉงเมา หมีแพนด้า คำที่สี่ ป้านหมา ป้านหมา อ่ะ ป้านหมา แปลว่า ม้าลาย ป้านหมา ม้าลาย คำที่ห้า ซ่งฉู ซ่งฉู แปลว่า กระรอก ซ่งฉู กระรอก คำที่หก คำสุดท้ายอ่านว่า หลาง หลาง แปลว่า หมาป่า หลาง หมาป่า อ่ะ นักเรียนฝึกอ่านอีกรอบนะคะ คำที่หนึ่ง ต้าเชี่ยง คำที่สอง เฉอ คำที่สาม ฉงเมา คำที่สี่ ปั้นหมา คำที่ห้า ซงสู คำที่หก หลาง อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูในกรอบด้านล่างมีทั้งหมดอยู่สี่คำ อ่ะ ฝึกอ่านออกเสียงตามก่อนนะคะ คำแรก
和。
和。
คำที่สอง
真。
真。
คำที่สาม
可爱。
可爱。
คำที่สี่
可怕。
可怕。
อ่ะ อันแรกอ่านว่าเหอ คำว่าเหอแปลว่าและหรือว่ากับก็ได้ เช่น วอเหอหนี่ อ่ะ จำคำว่าวอได้ไหม วอแปลว่าฉัน เหอและหนี่ก็คือคุณหรือเธอ วอเหอหนี่ ฉันกับคุณหรือว่าฉันและคุณ คำที่สองอ่านว่าเจิน เจิน เจินแปลว่าจริงๆ คำที่สาม เขออ้าย เขออ้าย น่ารัก คำที่สี่ เขอผ้า เขอผ้า น่ากลัว อ่ะ อย่าสับสนนะคะ เขออ้าย แปลว่าน่ารัก ถ้าเขอผ้า น่ากลัว อ่ะ ทีนี้ส่วนด้านล่าง นักเรียนสามารถใส่ตัวเลขลงไปได้เลย อ่ะ ดูจากตัวเลขจากด้านบน หมายเลขหนึ่งเป็นต้าเซี่ยง อ่ะ นักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปในช่องของต้าเซี่ยง อ่ะ หมายเลขหนึ่ง ต้าเซี่ยง ต้าเซี่ยงก็คือ ช้าง ต่อมาหมายเลขสอง เฉอ เฉอแปลว่าอะไรเอ่ย เฉอก็คืองู งูเป็นหมายเลขสอง อ่ะ นักเรียนก็ใส่หมายเลขสองลงไปเลย หมายเลขสามคือฉงเมา ฉงเมาคือหมีแพนด้า อ่ะ เป็นหมายเลขสามนะคะ หมายเลขสี่ ป้านหมา ป้านหมาคืออะไรเอ่ย ปันหมาคือม้าลาย ม้าลายเป็นหมายเลขสี่ ต่อไปหมายเลขห้า ซงฉู เห็นไหมเอ่ย ซงฉูอยู่ไหน อ่า อยู่บนต้นไม้เป็นหมายเลขห้า แล้วก็อันสุดท้าย หลาง หลาง หลางก็คือหมาป่า หมาป่ากำลังนอนหลับอยู่เลย เป็นหมายเลขหก อ่ะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ทีนี้หน้าต่อไปเราจะไปดูรูปประโยค ในการจะบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันน่ากลัวหรือว่าน่ารัก อ่ะ มีทั้งหมดอยู่หกประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันก่อน ประโยคที่หนึ่ง
这是熊猫。
อีกหนึ่งรอบนะคะ
这是熊猫。
ต่อไป ประโยคที่สอง
熊猫真可爱。熊猫真可爱。
ต่อไปประโยคที่สามค่ะ
那是狼。那是狼。
ประโยคที่สี่
狼真可怕。狼真可怕。
ประโยคที่ห้า
大象和松鼠真可爱。大象和松鼠真可爱。
ประโยคที่หก
我和你也很可爱。我和你也很可爱。
อ่ะ เรามาดูคำแปล ข้อหนึ่งเขาบอกว่า这是熊猫这是熊猫คำว่าเจ้อ เจ้อ เจ้อหน้า เราเคยเรียนตอนปหนึ่ง เจ้อแปลว่านี่ หน้าแปลว่านั่น อ่ะ ชื่อ จำคำว่าชื่อได้ไหมคะ ชื่อ แปลว่าคือ ทีนี้ประโยคที่หนึ่งเขาบอกว่า这是熊猫这แปลว่านี่ ชื่อแปลว่าคือ 熊猫ก็คือหมีแพนด้า这是熊猫นี่คือหมีแพนด้า ประโยคที่สองเขาบอกว่า熊猫真可爱熊猫真可爱อ่ะ熊猫คืออะไรอันดับแรก熊猫แปลว่าหมีแพนด้าเจินจำคำว่าเจินได้ไหมเอ่ยเจินแปลว่าจริงๆ可爱น่ารักอ่ะ熊猫หมีแพนด้าเจินจริงๆ可爱น่ารักประโยคนี้จะแปลว่าหมีแพนด้าน่ารักจริงๆหมีแพนด้าน่ารักจริงๆต่อไปประโยคที่สามหน้าชื่อหลางหน้าชื่อหลางอ่ะจำได้ไหมจำได้ไหมเมื่อกี้เราซื้อบอกหน้าแปลว่าอะไรเอ่ยเจ้อแปลว่านี่หน้าแปลว่านั่นหน้าชื่อหลางนั่นคือหมาป่าข้อที่สี่หลางเจิ้นเขอผ้าหลางเจิ้นเขอผ้าหลางก็คือหมาป่าเจิ้นแปลว่าจริงๆเขอผ้าน่ากลัวหมาป่าน่ากลัวจริงๆข้อที่ห้า大象和松鼠真可爱大象和松鼠真可爱大象ก็คือช้างเหอแปลว่าและหรือกับ松鼠กระรอกช้างกับกระรอก真可爱น่ารักจริงๆข้อที่หก我和你也很可爱我和你也很可爱我แปลว่าฉันเหอแปลว่ากับ你คุณฉันกับคุณเย่เย่ในที่นี้แปลว่าก็เหินแปลว่ามากเย่เหินเขออ้ายก็คือฉันกับคุณเป็นยังไงคะเหินเขออ้ายก็น่ารักมากเหมือนกัน我和你也很可爱ฉันกับคุณก็น่ารักเหมือนกันอ่ะเวลาแต่งประโยคให้นักเรียนเนี่ยเอาชื่อสัตว์ขึ้นหน้าก่อนตามด้วยคำว่าเจินที่แปลว่าจริงๆและด้านหลังด้านหลังตามด้วยคำว่าเขออ้ายหรือว่าเขอผ้าให้นักเรียนดูว่าสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยมันเขออ้ายหรือเขอผ้า อ่ะเช่น สมมติเป็นรูปงู อ่ะงูภาษาจีนคือคำว่าอะไรเอ่ยเฉอเฉอตามด้วยคำว่าเจินเฉอเจินอ่ะงูเป็นยังไงเขออ้ายหรือว่าเขอผ้า อ่ะงูเขอผ้าเขอผ้าคือน่ากลัวเฉอเจินเขอผ้านี่คือวิธีการแต่งประโยค ให้เอาเจิน ไว้ข้างหน้าคำว่าเขออ้ายหรือว่าเขอผ้านะคะ การใช้เหอก็คือมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไป ต้าเซี่ยงเหอซงสู่ ช้างกับกระรอก หรือเฉอเหอหลาง งูกับหมาป่า นะคะวิธีการใช้เหอ อ่ะทีนี้ด้านล่างเขาบอกว่าเฉอเหอหลางเจิ้นเขอผ้า เฉอก็คืองู เหอกับ หลางหมาป่างูกับหมาป่าเจิ้นเขอผ้า เขอผ้าคือน่ากลัวน่ากลัวจริงๆงูกับหมาป่าน่ากลัวจริงๆอ่ะทีนี้เด็กผู้ชายเขาบอกว่า go นักเรียนจำคำว่า go ได้ไหมคะ go แปลว่าสุนัข go เจิ้นเขออ้าย สุนัขน่ารักจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้ก็คือให้นักเรียนไปทบทวนคำศัพท์ นะคะพวกต้าเซี่ยงซงสู่ ปันหมา แล้วก็ทบทวนประโยคฝึกการ ตั้งคำถามฝึกการตอบว่าเอ๊ะเราจะตอบว่ายังไงถ้าสัตว์ชนิดนี้น่ารักหรือว่าน่ากลัวเราจะต้องเอาอะไรขึ้นต้องตามด้วยอะไรก่อนนะคะ อ่ะให้นักเรียนไปฝึกอ่านออกเสียงในสำหรับบทที่สองนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะใจเจียนนักเรียนทุกคนค่ะ